สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปเก่านะคะ ที่อู้ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะคะ คือจะไปกางเต็นท์ปีใหม่ แต่ไม่มีเต็นท์ค่ะทุกคน วันนี้เลยมาแวะดีแคทลอนนะคะ ก่อนที่จะออกไปกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าเราจะไปกางเต็นท์ที่ชลบุรีทางผ่านพอดีนะคะ เห็นแวบๆแล้วค่ะทุกคน โอ้โห อยู่หน้าทางเข้าเลยค่ะ เต็นท์เล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับสาวโสด อย่างเราที่นอนคนเดียวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ขอดูแป๊บนึงนะคะทุกคน รุ่นนี้เห็นนานแล้วนะ เมื่อก่อนนี่หลักพันนะ ทุกคนลดราคาเหลือ 950 บาทค่ะ ลดราคาเหลือ 950 บาท เป็นผ้าชิ้นเดียวนะคะทุกคน มี inner บางๆ เป็นมุ้ง เป็นมุ้ง มุ้งสอง มุ้งหนึ่งด้าน เป็นมุ้งหนึ่งด้านทางนู้น โอเคอยู่นะ ไฟชิปครอบทั้ง แต่ไม่ชอบสีมันเท่าไหร่ ไปดูตัวนี้ ตัวนี้แหละตัวที่เราเล็งๆไว้ ทุกคน จะบอกว่า ลดราคาด้วย เหลือ 2,250 ค่ะ เมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ มัน 2,000 ปลาย 3,000 เลยนะรุ่นนี้ ใช่ไหม แต่นานแล้ว <laughs> เนี่ยจริงๆเป็นรุ่นนี้แหละ inner เป็นมุ้งค่ะทุกคน เป็นมุ้ง ผสมกับผ้าด้วย มีผ้าด้วย มีมุ้งด้วย สลับสลับกันไป มีช่องระบายอากาศตรงนี้ด้านล่าง นอนได้ประมาณ 3 คนอะทุกคน โอเคอยู่นะ แต่ว่าเราจะนอนคนเดียว แต่ถ้าจะเอาเต็นท์เล็กๆสำหรับคนเดียวเลยอะเคยแล้วไง อึดอัด ตัวนี้แหละ เดี๋ยวเล็งไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูอีก รุ่นนี้ 4,200 รุ่นนี้ 4,200 ค่ะ โคนอย่างกับบ้านหลังหนึ่งอะดูดิ เข้าไปได้หลายคนเลยนะคะรุ่นนี้ 7,900 บาท เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ มี 2 ห้องนอน มี 2 ห้องนอน แล้วก็เป็นห้อง เหมือนเป็นห้องชิวๆ ปาร์ตี้กลางคืน โห ตัวนี้จบเลย ตัวนี้เรากลัวตอนเก็บ เพราะว่ามันเป็นเต็นท์สปริงอะ สปริงแบบเหมือนกางอัตโนมัติ เคยมีตัวหนึ่ง เวลาเก็บเก็บยากมาก ต้องใช้แรง เหมาะสำหรับผู้ชายดีกว่า 3,500 นะคะ แต่มันสะดวกนะ นอนได้หลายคนด้วยนะเนี่ย 2 คน 3 คนเลย ตัวนี้ก็สนใจ ตัวนี้ก็สนใจ ราคาเท่ากันกับตัวที่เราเล็งไว้เลยนะคะ 2,250 บาท แต่ว่า เมื่อกี้น้องเขาแนะนำว่า มันเหมาะสำหรับ บรรยากาศที่แบบจะไม่โดนหมอก เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เจอฝน คุณต้องมั่นใจว่าคุณจะไม่เจอฝน แล้วก็ไม่เจอน้ำค้างแรงๆ ไม่งั้นก็ไม่รอดค่ะทุกคน เพราะว่า flysheet มันไม่ได้ครอบทั้งเต็นท์นะคะ inner มันก็เป็นมุ้งแล้วก็เป็นผ้าบางๆ ตัวผ้า inner ของมันมันไม่ได้กันน้ำ มากมายนะคะ ส่วน flysheet มันครอบแค่ตรงนี้ค่ะทุกคน จริงๆมันก็เหมาะกับอากาศหนาว แต่เหมาะต้องมั่นใจว่าน้ำค้างจะต้องไม่หนา จะต้องไม่ลงหนัก ทุกคนมาเจอตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารักนะ <laughs> อะไรนี่ มีความเป็นลายการ์ตูนด้วย ราคา 2,300 บาท โอเคอยู่นะมันสูง โอเค สรุปหยิบตัวนี้แหละ เนาะ ทุกคนนอนได้ประมาณ3คน แต่เราจะนอนคนเดียวเราจะกิ้ง ไปกันค่ะ หยิบมาแล้ว เดี๋ยวไปจ่ายตังกันนะคะ เดี๋ยวจ่ายตังเสร็จแล้วก็จะออกเดินทาง ได้แล้วค่ะทุกคน ไปกัน
วิวหน้าเต็นท์ดีสุดๆค่ะทุกคน เดี๋ยวอูจะแพนกล้องให้ดูนะคะ หน้าเต็นท์ของเรานะคะ ขออนุญาตสลับ หน้ากล้องแป๊บ นี่ เห็นไหมคะทุกคน แล้วนอนดูวิวแบบนี้ นี่ แล้วนอนดูวิวแบบนี้ ดูครับ โอ้โห แคปยังไงนี่ อย่าแคปดินี่ โอ้ เดี๋ยวพาไปชมนะ อยู่ฝั่งนี้มี3เต็นท์นะคะ มันก็จะเป็นวิวทิวเขาค่ะทุกคน หัวละ200ค่ะ อันนี้เพื่อนบ้านค่ะทุกคน เพื่อนบ้าน <laughs> เรามาคนเดียว <laughs> เรา มาคนเดียวต้องทำความรู้จักไว้ <laughs> พาไปดูฝั่งโน้นนะคะ
จริงๆ แล้วก็จะมีบ้านพักนะคะ เป็นบ้านพัก ไม่ได้สอบถามราคาไว้ว่าเท่าไหร่ เหมือนห้องพักทั่วไป มีเตาปิ้งย่าง ไว้บริการด้วยนะคะ แจ้งทางลานได้นะคะ ยืมไม่ได้เช่าด้วย แอบถามแล้วเขาเอามาให้ยืมเนี่ยนะคะ แต่ว่าฐานต้องเสียเงินซื้อเอง นี่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านเช่าในแต่ละหลัง อาหารเย็นของเราวันนี้ค่ะทุกคน ชีวิตขาดส้มตำไม่ได้ ตำปลาร้ากุ้งสุกนะคะ โอ้ย บรรยากาศโคตรฟินนะคะ แล้วค่อยเข้าเต็นท์ ให้ดูบรรยากาศ ระหว่างที่เรานั่งทานข้าว ทานคนเดียวแค่นี้ก็พอค่ะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศวันนี้นะ น่าจะเป็นการกางเต็นท์ที่แบบว่าคึกคักที่สุดในชีวิตแล้วแหละเนาะ ดู รถเครื่องเสียงเปิดเลยจะห้ามเขาก็ไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่า มันวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะ คืนนี้เขาดาวกัน เขาก็เลยขอกันหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ คึกคืนมากเลยค่ะทุกคนดู <laughs> ลานกลางเต็นท์หรือค่ายอพยพเดี๋ยวขออนุญาต ดูดิ ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้ทักทายเพื่อนบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ สะดวกไหมคะนี่ ถ้าไม่สะดวก <laughs> เดี๋ยวเบอร์หน้าให้เอาไม่เอาเลย เต็มทุกหลังค่ะทุกคน บ้านพักที่เรารีวิวไปเมื่อคลิปเมื่อเช้าคือเต็มทุกหลัง โอ้บ้านนี้จัดหนักมากเลยบ้านนี้ <laughs> ขออนุญาตซูมหน่อยนะคะ โอ้ย โอ้ทางนู้นจุดพลุแล้วค่ะทุกคน โอ้สวยมาก คึกคืนมากเลย โอ้ว่าจะออกไปซื้อ กับข้าวรถออกได้ไหมนี่ เหมือนรถจะออกไม่ได้นี่ โอ้ตรงนี้อีก ตรงนี้ไม่เป็นเลยค่ะ โอ้แม่เจ้าแน่นมาก นี่มาเพิ่มค่ะทุกคนเมื่อกลางวันไม่มีนะเมื่อกลางวันไม่มีสักเต็นท์นะคะเนี่ยอันนี้เพิ่งมาเพิ่มนะคะทุกคน อันนี้บ้านใหญ่บ้านใหญ่เขายังอยู่ครบ วันนี้ไม่มีโฟกซองเลยเพราะว่าที่เต็ม เดี๋ยวนะ ว่าจะเอารถออกไปซื้อของออกไปได้ไหมนี่ น่าจะได้อยู่ เขาจุดก่อนเที่ยงคืน
เดี๋ยวถึงเที่ยงคืนเราไม่รู้เลยเราจะไปไหนดี ปีที่แล้วที่พัทยาเนาะ มันจุดกันกระหน่ำ
อีก10 นาทีนะคะทุกคนอีก10 นาทีเราจะเริ่ม นับถอยหลัง เขาดาวกันแล้วนะคะเมื่อกี้เจ้าของร้านเขามาเรียกบอกว่าเดี๋ยวจะไปจุดพลุกันตรงนู้นกันนะครับอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าไปรวมตัวกันไปดูใกล้ๆเนาะ โอ้ยฉาบ้านนี้ดูกินหมูหลุดตัวเลย หลายคู่อยู่นะคุณ เล็ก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 นั่นก็หลายหลายบ้างเดี๋ยวของลูกค้าซื้อมาเองนะคะ อันนี้ของรีสอร์ทนะบ้างใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ฝั่งตรงข้ามก็จุดแล้วค่ะ ด้านข้างจะเป็นชลบุรีวอเทนแคมป์นะคะตรงนี้แต่ส่วนตรงข้ามตรงนู้น ตรงข้ามนู้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น อะไร เดี๋ยวอีก3 นาทีค่ะทุกคน เริ่มแล้ว เริ่มแล้วจะเริ่มแล้วทุกคน ตรงนี้นะคะทุกคน ดูพวกเรา ออกครับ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  อุ้ย โอ้ ร้านข้างๆก็ ไม่รู้จะดูร้านไหนเลย ตื่นสายมากค่ะทุกคน ตื่นขึ้นมาเพื่อนบ้านเช็คเอาท์กลับกันหมดแล้วนะคะ แต่เราเพิ่งตื่น นอนได้นอนดี ลานโล่งเลยจากที่เมื่อคืนแน่นๆนะคะ เลยไม่ได้เห็นหมอกตอนเช้าเลย <laughs> โอ้ชีวิต อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมตรง ทางเข้านะคะ ถ้าเป็นบางร้านก็จะเรียกเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะเนาะ แต่ว่าร้านนี้ด้วยความที่เขาเป็นคาเฟ่ มันก็จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะคะ เราก็แจ้งกับทางเจ้าของร้านได้เลยว่าจะเข้ามากางเต็นท์เนี่ยนะคะ ลานจอดรถก็อยู่ก็จะประมาณนี้นะคะ ลานจอดรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าร้านเล็ก อันนี้ก็จะเป็น โซนคาเฟ่ ของเจ้าของร้านนะคะ ก็นั่งกินดื่มกาแฟแล้วก็ชมวิว นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกาแฟ ทาน ตอนสายไม่ใช่ตอนเช้าค่ะทุกคน กาแฟสาย แทนที่จะได้นั่งจิบกาแฟชมหมอก นั้นมาตื่นสาย
เพื่อนบ้านเก็บเต็นท์กันหมดแล้วนะคะ ยังไงอู้ขอตัวไปเก็บเต็นท์กลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาตลาทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้ไว้เลยก็แล้วกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าอุจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนไปกางเต็นท์ที่ไหนกันนะคะ นานๆทำคลิปทียังไงฝากช่องอุ๊สุภาพร Channel กด sub กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ